สวัสดีค่ะเพื่อนๆสุผู้สุคนค่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อพ่อแม่พี่น้องที่มารับชมคลิปช่องอิ่นอ้อยค่ะ ขอขอบคุณเพื่อนใหม่ที่เข้ามารับชมและกดติดตามช่องอิ่นอ้อยไว้ก็รอสองสามวันเด้อค่ะเด้ออิ่นอ้อยสิกลับไปเยี่ยมถึงบ้านถึงซองสุผู้สุคนเด้อค่ะเด้อ เพื่อนเก่าที่มาคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปอิ่นอ้อยสิไปหาเข้าไปรับชมคลิปให้เบิดทุกผู้ทุกคนเด้อค่ะเด้อ กะช้าแหน่แต่ก็สิทยอยไปให้ได้ครบเด้อค่ะเด้อ พออิ่นอ้อยทำงานประจำนำค่ะ ตอนนี้ก็มาอยู่หน้าสถานีกรุงเทพค่ะ มาทำธุระหลังเลิกงานก็เก็บภาพบรรยากาศ หน้าสถานีทรงสวยงามทรงยุโรป แบบว่าเป็นรูปแบบคลาสสิกมากๆเลยค่ะก็สวยค่ะ ก็เลยเก็บภาพบรรยากาศมาฝากพี่ฝากน้อง ถ้าพ่อแม่พี่น้องคนใดบ่ชอบก็ขอให้เลื่อนผ่านได้เด้อค่ะเด้อ กะคลิปนี้ก็ อ่าทำขึ้นจากใจค่ะตั้งใจสิถ่ายภาพมาแล้วก็ มา ลงคลิปให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งก็เฮ็ดจากใจจริงเลยล่ะค่ะ ก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องหลายๆเด้อค่ะเด้อที่มารับชมคลิปช่องอิ่นอ้อยค่ะขอให้โชคดีมีชัยมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง อ่ามีครอบครัวที่อบอุ่นเฮ็ดธุรกิจหยังก็ขอให้ประสบความสำเร็จราบรื่นกันซุผู้ทุกคนเฮ็ดช่อง YouTube ในตอนนี้ก็ขอให้โชคดีมีชัยอ่ามีคนติดตามถึงหมื่นถึงแสนถึงล้านทุกผู้ทุกคนเด้อค่ะเด้อให้เฮ็ดอิหยังก็ให้สมหวังมีครอบครัวที่อบอุ่นมีร่างกายที่แข็งแรงอย่าเจ็บอย่าไข้ ก็เฮ็ดอิหยังก็ให้ประสบความสำเร็จมีคนฮักก็ขอให้มีคนฮักที่จริงใจตอบเด้อค่ะเด้อฮักผู้ใดขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาขอให้มีคนมาฮัก มาเมตตาปราณีขอให้มีคนมาอุปถัมภ์ค้ำชูให้ชีวิตเจริญรุ่งเรืองสู่ผู้สุคนเด้อค่ะเด้อพ่อแม่พี่น้อง อันนี้ก็เป็นสาชานชาลาที่รอรถค่ะอันนี้ขบวนนี่เป็นขบวนรถนอน ไปจะเดินทางไปหนองคายค่ะพ่อแม่พี่น้องนอนทั้งขบวนเลยค่ะ อ่าสีม่วงนี่ค่ะ ค่ะนี่ก็เป็นขบวนรถนอนปรับอากาศค่ะพ่อแม่พี่น้องก็เลยถ่ายเก็บมาให้พี่น้องเบิ่งรถไฟ อันนี้ก็เป็นชานชาลาที่ต้องเดินทางไปเชียงใหม่ค่ะ เขามาแล้วขบวนหนึ่งก็เป็นรถนั่งรถอ่าบ่แม่นรถนอนนี่กำลังสิเข้ามาเป็นขบวนสีม่วงนี่ก็เป็นรถ นอนปรับอากาศค่ะ เดินทางไปเชียงใหม่ค่ะพ่อแม่พี่น้องกำลังวิ่งเข้ามาอย่างช้าๆค่ะกำลังไหลเข้ามาค่ะ อันนี้ก็เป็นภาพบรรยากาศเนาะค่ะเนาะภาพพี่พี่น้องมาเบิ่งรถไฟเนาะก็บรรยากาศก็เก็บมาได้ส่ำนี้ละค่ะจั่งใดก็คันพ่อแม่พี่น้องชอบก็ฝากเป็นกำลังใจให้ช่องอิ่นอ้อยเด้อค่ะ เพื่อสิได้มีแรงทำคลิปในครั้งต่อไปค่ะอ่าสิได้บ่ท้อแท้สิได้มีกำลังใจเนาะค่ะเนาะฝากเป็นกำลังใจเด้อค่ะถ้าพี่น้องเพื่อนใหม่ที่มาเจอคลิปก็อั่นขอฝากช่องอิ่นอ้อยเด้อค่ะเด้อช่องน้อยๆค่ะก็ขอฝากพี่ฝากน้องอ่ากดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องอิ่นอ้อยได้ เอ่อมีแรงสู้ต่อแหน่เด้อค่ะเด้อขอบคุณหลายๆค่ะ อันนี้ก็เป็นมุมเล็กๆของสวนหย่อมของรถไฟค่ะ ก็สถานีรถไฟค่ะก็เป็นมุมสวยงามค่ะก็เป็นมีดอกซากุระที่เป็นต้นประดิษฐ์แต่ก็สวยงามค่ะ นี่สถานีกรุงเทพค่ะ สถานีกรุงเทพหรือว่าที่เรียกกันว่าสถานีหัวลำโพงนี่ล่ะค่ะ อันนี้น้อยขอจบคลิปกันเด้อค่ะเด้อมันอั่นสิเบิดแล้วค่ะ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้พ้อกันคลิปหน้าเด้อค่ะเด้อ คันได้กำลังใจหลายก็พ้อกันคลิปหน้าเนาะค่ะเนาะอันนี้เป็นเสน่ห์ของกรุงเทพแล้วค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ